โยมาอยู่กันในเกม FREE FIRE กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายหรือว่า1-1กันหน่อยละกันนะครับผมโอเคไม่ได้เล่นมาเกือบอาทิตย์ละโหมด1-1นะครับผมแต่ว่า
They think I'm
อย่างที่รู้กันอยู่ว่าผมฝีมือผมอาจจะลดไป ประมาณ
I'll give them
0.00 แบบ0ประมาณล้านตัวลดไปประมาณนั้นครับผมฝีมือลดแค่แบบ นิดเดียวจริงๆเพราะ ว่าฝีมือผมนี่มีเยอะมากครับผมยิงจน
They think I'm
ออกก็ทำมาแล้วครับผมโอเคพูดให้เยอะก็เท่านั้นครับผมกดไปเจอกันในเกมเลยจะไม่ต้องเสียเวลานี่ครับผมหาห้องไวมาก
I'll give them.
ไม่ไวก็แปลกละครับเพราะว่ามันแค่2คนก็เจออะไรไงมา ถ้า1-1ยังหาห้องช้านะครับผม ห้องมัน try บอกตรง โอเค ปืนไหนดีอะ AN ไม่มีให้เลือกละ ฟาร์มาร์ก็ได้นะถ้าเอาจริงๆอะ มา วัดฟาร์มาร์ครับผมเพราะไอเด็กพวกนี้ครับผมไม่ต้องเอาอะไรกับมันเยอะนะครับ เดี๋ยวมันได้เจอกับผมเอง เดี๋ยวผมจัดให้มันแบบ ทบต้นทบดอกครับผมอุ๊ย อุ๊ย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 โอ้โหได้เลยได้เลย ได้เลยมึงไอ้สัตว์ ได้ได้ เดี๋ยวรู้ มา ปล่อยให้เด็กมันเล่นไปก่อนครับผม เดี๋ยวมันจะได้รู้เองครับผมว่ามันทำอะไรไว้ มันเจอกับใครครับผมมาเจอกับคนอย่างผม ก็เหมาะสมกันไป ก็เหมาะสมกันไปก็เหมาะสมกันไปก็เหมาะสมอุ้ยได้เลย ให้มันไปก่อน2ตัวครับผมอุ้ยโอ้โห มา ครับผม ผมเลือกปืนมาให้มันยิงนั่นแหละฟาร์มาสผมไม่ถนัดเอาตรงๆมา ฟาร์มาสผมไม่ถนัดนะบอกตรงเลยอันนี้ไม่ได้อ้างนะ มาปืนไหนก็ได้หมดครับผมแต่ฟาร์มาสผมไม่ถนัดแค่นั้นแหละ ไม่ถนัดแล้วเลือกมาทำไม ก็เลือกให้มันเล่นแค่นั้นแหละผมรู้ว่ามันถนัดอะไรตัวนี้ผมก็เลยแบบเอาให้มันไปก่อนสัก2ราว มาให้มันชนะผมไปก่อน2ราวเงี้ย แล้วผมก็จะมาตบหน้ามันครับผม แบบ เจอละ ผมจะตบแบบ5-2นะครับอุ้ยไปไหนลำไงโง่ ไปไหนลำไงโง่ ไปไหนลำไงโง่ ทำอะไรมึง มึงทำอะไรมึง โอ้โห ฝีมือคนละชั้นครับน้อง โอ้ ยังจะกล้ามาห้าว โอ้โหให้ยิงนิดหน่อยทำได้ใจครับผม แต่ลืมไปฝีมือเรามันคนละชั้น โอเคไม่รู้ไปไหนไปไหนเล่า เจ็บเจ็บโดนหัวด้วยโดนหัวด้วยไปไหนมึง ปั๊มยา อุ้ย ขวย โอเค ระเบิดเฮ้ยระเบิดกดตัวไหนแล้ววะ โอเค ปาไปครับผมระเบิด แม่งปั๊มจนเต็มแล้วมั้ง ไปไหนเล่า คือมุดหัวอย่างกะมาครับผมหางจุกตูด หางจุกตูดฮาราจูกุโอ้โห ยามึงหมดยัง ยามึงหมดยัง โอ้โหเบื่อพวกฮาราจูกุครับผมทำเก่ง ให้ยิงไป2ตัวคิดว่าเก่งมากๆแล้วอ่ะ เขาคิดว่าเอ้ยชนะ 5-0 แน่นอนโอ้โห ไอ้น้องเอ้ย โอ้โหน้องยังเด็ก พูดตรงๆมาพกพอกับมึง ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหได้ใจเกินไปครับผมแบบนี้ก็ไม่ดี ครับผมหยุดพัก ผมรู้คุณเหนื่อยนะแค่พักก่อนแค่พักก่อน เอาดิเอาดิแค่พักก่อนแค่นั้นแหละ ไปนี่ครับผมลงไปพักลงไปนอน โอเค แต่ว่านอนบ่อยไปนอนบ่อยไปก็ไม่ดี มายิงกูบ้างดิตอบโต้บ้างดิ โอ้โหยิง2ตัวทำห้าว มา ห้าวมากอุ้ยไปไหนแล้วมึงไปไหนแล้วมึงอุ้ย เอาไป ระเบิดอะ ระเบิดอะเอาไปบ้างไหมผมขี้เกียจถือเพราะว่ามันหนัก โอเคอะไรของมึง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  อุ้ยโอ้โหมันวิ่งไปไกลละ พ่อมันนักหนาโอ้ ไอสัตว์อะไรวะ นักเลงหน่อยดิ อะไรโอเคเจ็บหนัก เจ็บหนักแบบจักเหน็บ สวย <laughs> ไอ้น้องเอ้ย ฝีมือมันคนละชั้นจริงๆว่ะ พี่พูดตรงๆ โอเคเลือกปืนมา พี่จะปิดเกมละโอเคกอซ่าครับผมโอเคได้หมดปืนไหนก็มา ผมให้เลือกเลย โอเค โอ้โหให้ยิง2ตัวเขาได้ใจจัดๆครับผมเขาเดินยัดผมเลยนะ โอ้โหคิดว่าผมไก่ขนาดนั้นครับผม โอเคโทษทีที่ผมไม่ใช่นะ เจอละเดี๋ยวผมนั่งแอบก่อนครับผม ผมรอดู เขาเรียกว่าดูเชิงอุ้ย อุ้ยโอ้โหเจ็บจัด โอเคปั๊มยาอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวรอก่อนปั๊มยาก่อนครับผม อุ้ยเอาดิปามาดิไม่โดนเว้ยโง่ ไม่โดนเว้ยโง่ ระเบิดกูก็มีโอเคไอวอลตั้งไว้ก่อนครับผม โอเคปาไปครับผมระเบิดกี่ลูกกี่ลูก ขี้เกียจถือเพราะมันหนัก โอเคอุ้ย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  มึงห้ามมาจากไหนกันเชียว ปาเกียวแม่นี่อุ้ยโอ้โหไอสัตว์นี่ ทำเสียเวลาไปเรื่อยไง แต่ไม่เป็นไรครับผม ก็รู้อยู่ว่าเกมนี้เป็นของใคร เกมมันอยู่ในมือผมไอ้สัตว์ ไอตัวนี้มันก็แค่ลูกไก่ในกำมือครับผมอย่างที่คุณรู้กันนั่นแหละ ผมบีบมันก็ตายละ ถ้าผมคายมันก็รอดไงอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย มาดิ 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 อย่าแอบให้เยอะดิ โอเควิ่งมาแอบตรงนี้ก่อนครับผม ปั๊มยาก่อน โอเคปามาอุ้ยโอ้โห ติดสถานะ สถานะไม่ชัดเจนสถานะไม่ชัดเจนสวย ผมบอกคุณแล้ว ผมบีบมันก็ตายครับผมลูกไก่ตัวเนี้ย ลูกไก่ในกำมือโอ้โห ให้เล่นมามากพอแล้วนะครับ ที่จริงควรจะขอบคุณผมนะครับเนี่ย โอ้โห ที่ผมทำให้เกมมันสนุกมากขึ้น แต่คุณก็รู้อยู่แล้วตั้งแต่ผมกดเข้าเกมมาคุณก็รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เฮ้ยไม่ไหวจริง โอเคประมาณนี้ครับผมให้ดูไปพวกห้าวๆก็โดน <laughs> พวกทำเก่งอ่ะก็โดนหมดครับผม แบบว่าสดๆกันเลยไม่มีผ่อนโอเคตามนั้นโอเคประมาณนี้ครับผมไปละเจอกัน
They think I'm a monster.
คลิปหน้าอีก
I'll give them.
ดีกว่าไปละ